มาจ้า มาอยู่วัดนึงก็ให้กัน หมามันนอนอยู่วัดก็บ่ได้หลายก็เฮาเด้
สวัสดีครับ
ไป
ดอกไม้มื้อนี้งามงามเนาะ
งามบ่
จักเอา เพิ่นเอามาแต่ไสนี่ดอกอันนี้
ปล่อยนี่แล้ว
บ่
เป็นป่าเป็นสวน
บ่
ปลูกสำหรับวัดโดยเฉพาะ
ป๊าด
งามหลายพี่นางมึงดูพุ่น
เออ
แม่เฮ็ดไว้ซื้อสวน เต็มหน้าบ้าน
หลายคักหลายแน่
เนาะแม่เนาะ จากอันนั้น มันไม่แม่จ้ะ
ถ่ายสวยๆ ถ่ายคุณยายสามคนลง YouTube กันนะ เอาบุญนำกันพี่น้อง คุณยายแล้วเฮ็ดดอกไม้
งามหลาย
<laughs> งามหลายอีหลี
งามอีหลีนางแต่เฮายังสะอ่อนเลย
นายจะสองอันนะ
อะไรคะ
แยกกัน
แยกกันอันใด
ผมจะไปใส่น้ำได้ก็ได้
เอา โลด
ผมจะไปใส่น้ำไม่ค่อยนั่นเหี่ยว
เออ
บ่เหี่ยวเพิ่นสิใส่น้ำอยู่ค่ะ
โอ้โห
จ้า
มันสิเหมือนบ่ละเมียของข่อยอยู่นี่ก็สี่อันพุ่น
มืด มืด
เวลามันบ่ล้มแล้ว
เฮ็ดจังได๋ก็มืด
ใส่น้ำกัน
บ่ล้มข่อยก็สิคว้างไปใส่
เอาบุญน้ำแน่ <laughs> เอาบุญน้ำกัน <laughs> เอาบุญน้ำกัน งามกระดอกกระเดีย คุณยายเพิ่นจัดดอกไม้ค่ะ โอ้ จัดดอกไม้สวยๆใส่แจกันนะคะ ขาตั้งมา ดอกไม้สวยๆจัดแจกันนะคะ แม่ออกเพิ่นเล่า จัด ดอกไม้ สวยๆ คนน่ะยังงาม <laughs> ยังงามค่ะ
ถ่ายเอาแน่เอาลงแน่
<laughs>
เอาได้บัตรออก บ่มักเนาะ เปลี่ยน ก็
งามคักงามแน่
งาม
งามคักอีหลี ใส่ปุ๋ยได้คักๆได้นี่แม่นบ่ขี้ฝุ่นแม่นบ่
นางพ่อบ่ใส่หยัง บ้านน้องพี่ดาวมันงาม
โอ้ย
นี่บ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ยเด้นางจ้า
ได้ ดอกไม้ก็สวย สวัสดีค่ะ <laughs> หมู่บ้านบ่ได้มา
เออ เห็นบ่ลูกเว้านำได้ยินบ่
หมู่บ้านบ่ได้มา
เอ๊ะคือว่าเป็นอีหยังแค่แน่หรอบ่
เอานี่ดินางตัดไหมค่ะ
อืม
โทษทับตีนได้เฮ็ด
แสดงว่าไฟดูหลายบ่เฮ็ดเขาบ่เฮ็ดเวียก
แม่น แม่นเทวดาวางซั่นล่ะ
จอดไว้เด้อเฮ็ดน้อยๆบัดนี้เฮ็ดน้อยๆเด้อ
ผู้ใดก็บ่พร้อมจักคน
เพิ่นเตือนไว้แล้วเด้อ
ดูโพดแม่นบ่ ดูโพด
ยิบจักเข็มล่ะ
สาม
พ่อบ่คนเข็มกับกินมันบ่ได้
ถ้าซั่นก็มาวัดนี่
แล้วว่ากินถึงว่ามันเนาะ เพิ่นเตือนไว้แล้วเด้อ อย่าเฮ็ดดูหลายเด้อนั่งหน่อยเออแล้วบัดนี้
แม่นหน่อยแม่นแม่นอยู่เจ้า
แต่บ่ดีเด้อ
โอ้ยงามงาม
ก็วางซั่นล่ะเจ้า
เอาฟองไปให้ปูก่อน หนูลืมขาตั้งมาเมื่อนี่
แต่บ่ว่าเห็นว่า
เอาสิถามมันนั่นอยู่เด้ ว่าน ว่าน เฮ้ย
เสียวซ่องไปให้ปูก่อน <laughs> มื่อนี้ลืมขาตั้งมา
ต้องมองเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนได้ก็ได้เด้อ ขอใบรับรองแพทย์ให้ บ่ต้องไปเฮ็ดในกรณีพิเศษให้เปลี่ยนได้เดือนสิงหาคมเขาจังบ่หักอิหยังเฮ็ดบ่เฮ็ดธรรมดา
ไม้สวยๆ
ไปรับรองแพทย์ อนามัยอันตลาดหนองบัวแหม่ยามบ่อยู่ฝั่งขวามือเนี่ย
ขอมาให้แน่กับเงิน
บ้าบ่ไปตัวน้องบอกไปทั่วที่ของ่ายขอได้
ที่ไหนอนามัยไหนก่อน
อนามัยตลาดหนองบัว สิว่าบ่สิพาไปก็ได้เออเติมน้ำมันให้บ่ได้ยากไปบ่ได้ยาก
อนามัยตลาดหนองบัว
เอออยู่ฟังนี่แหม่
เห็นทางไปตามเขาก็รู้บ่
เออมันก็สิเห็นเลยเลยตลาดอัน ตลาด
ก็ต้องมัน
อุ้ยบ่แม่น อันนั้นเขาเอิ้นตลาดหยังนะบ้านน้อง ตลาดบ้านห้วย ทางไปอันบ้านนาคาถึงแหมทางเขาเมืองทั้งห้วย
เออตลาดบ้านห้วยก็
เออหั่นล่ะไปทางพุ่นล่ะบัดนี้มันสิอยู่ฝั่งขวามือเด้อ เออเห็นอยู่หั่นล่ะอนามัยน่ะมันเป็นอนามัยอันโรงพยาบาลนั่นน่ะเพิ่นเขียนว่าโรงพยาบาลนั่นน่ะ เขาบอกเขาว่าไปอันขอไปรับรองมาขอ
เขาก็ว่าอยู่โรงพยาบาลไทยก็ได้บ่
ได้แต่มันเสียเงินตรวจเลือดตรวจหยังเสียค่าน้ำมันอันนั้นขอซื่อๆเอออยู่โรงพยาบาลไทยยังต้องเสียเงินนั่นจักร้อยคน อ่าเด้อ เดี๋ยวไม่ต้องไปเสียเงินเอาไปพูดแล้วไว้พร้อม อยู่นี่ชั่วสิพ้นเลือดเสีย
เอาก็ว่าอนามัยตลาดหนองบัวมันอยู่พุ่นเออก็ว่าอนามัยบ้านห้วย
มันห่วย มันห่วย เออมัน ไปลืมค่อยๆจะลืมแต่ตลาดสดกัน
เออ
เออมันลืมตลาด
หนองบัวมัน
เออทางนี้ล่ะทาง
ทางนาคาตลาดหนองบัวอันนั้นบ้านห้วยน่ะ
มันห่วยเออนั่นล่ะ
มันก็แยกแยกอันเดียว
เออ เขาย้าย เออเขาย้ายรุ่นบัดนี้สมัครไปถึงได้ชมรมมันอยู่ทางพุ่นเด้
แล้วย่างจะมาเขาไปสู่แล้วก็ไป
สวยๆ
โอ้ยสิเว้าสู่ฟังคือไปเที่ยเดียวจบเลยขอมื้อนั้นไปรับรองแพทย์ก็ไปเฮ็ดมื้อนั้นเสียค่าน้ำมันรถหลายมันก็เสียเวลาหยัง บ่เกินชั่วโมงอย่างโตนบัดนี้ก็ไปที่ห้อง
ยายทุมมาวัดป่าถ้ำโกกสะทองนะคะ <laughs> เก็บภาพสวยๆ
เจ้าออก
<laughs> เก็บภาพสวยๆ ไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อ
เรือ เออเลยมันเรือไปพุ่นเด้ศาลเจ้าแม่กวนอิมเด้ฟังตรงข้ามกับศาลเจ้าแม่ เออไปเฮ็ด
อืม เป็นภาพรวมเลยนะ
เอาไงบ้าง
<laughs>
บ้านเมือง
เงินเดือนไม่นอก
ที่เราเมื่อกับให้มันก็ได้เงิน
เขาบอกว่าอย่าไปดูไรเด้อเขาเตือนไว้แล้วอย่า
เปรียบแล้วน้องมุก
อืม มันก็บ่ออกไป มันไม่ไป ไม่ว่า เอาบุญ ไม่ได้ยิน พูดกับนี่ มีพ่อเหรอ